มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะกับดิฉันฉันชนกเสียงใส คุณผู้ชมคะกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ เมื่อไฮโซปิงค่ะ หรือว่าน้องปิงน่ารักดาว TikTok นะคะ ได้ออกมาทำคอนเทนต์ค่ะ นอนแผ่ร้องแอ๊กลางที่สาธารณะ ตั้งแต่ประเทศไทยจนถึงประเทศญี่ปุ่น ที่นี้ค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็สวดยับเลยค่ะ จนเจ้าตัวเนี่ยออกมาประกาศว่าขอยุติการทำช่องค่ะ แต่กลับลำค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าได้รับกำลังใจจาก FC ไฮโซปิงค่ะ เป็นใคร แล้วดราม่านี้นะคะ เริ่มต้นจากอะไรเรามาฟังกันค่ะสำหรับไฮโซปิงหรือว่าน้องปิงน่ารักดาว TikTok และ content creator ที่มักจะทำคอนเทนต์ในสไตล์แปลกๆ ลองใจคนดู reaction เพื่อเรียกยอดวิวอยู่บ่อยครั้งค่ะ จนบางครั้งเนี่ยก็เกิดเป็นข่าวคราวดัง เช่นทำคอนเทนต์ถอดเสื้อเดินห้าง แกล้งทานอาหารมุมมามใส่คนไม่รู้จัก แกล้งสะกิดหัวคนอื่น แล้วก็ไปกินพิซซ่าของผู้หญิงที่นั่งทานคนเดียว จนผู้หญิงอ่ะไม่กินต่อเพราะว่ารับไม่ได้ ล่าสุดค่ะไฮโซปิงได้ทำคอนเทนต์นอนแผ่ร้องแอ๊ด้วยการไปนอนตามที่สาธารณะต่างๆ แล้วก็ลงไปนอนแผ่ขวางทางเดิน จากนั้นก็ดิ้นแล้วก็ร้องแอ๊ซึ่งไฮโซปิงทำแบบนี้ทั้งในงานกาชาดผับบนรางรถไฟ ท่าเรือ บันไดเลื่อน หรือแม้กระทั่งรถไฟใต้ดิน MRT ค่ะ แต่การทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊ของไฮโซปิงเนี่ยไม่ได้จบที่เมืองไทยอย่างเดียวนะคะ เมื่อไฮโซปิงค่ะ ไปเที่ยวที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นก็ไปทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊หน้าป้ายกูริโกะค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเมืองโอซาก้า และคนที่เห็นเนี่ยถึงกับแหวกไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ รวมไปถึงทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊บนรถไฟฟ้าใต้ดินในโอซาก้าด้วยค่ะ เมื่อคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกแชร์บนโลกโซเชียล ชาวเน็ตก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ไฮโซปิงทันที บอกทำคอนเทนต์ไม่สร้างสรรค์ ขณะเดียวกันค่ะ เพจต่างๆ ก็ได้ออกมาวิจารณ์เช่นกัน อย่างเช่นเพจนี้ค่ะ Japan Salary Man บอกว่าปกติคนเราจะทำอะไรก็ได้ ถ้าไม่ไปรบกวนคนญี่ปุ่นจนเกินพอดี แต่เคสนี้เนี่ยคือไปนอนขวางที่สาธารณะ ไม่แปลกที่คนจะตำหนิ และก็ไม่อยากคิดเลยว่าหากภาพนี้เนี่ยขึ้นไปอยู่บนโซเชียลมีเดียที่ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นจะพูดเรื่องราวนี้หนักขนาดไหน ช่วงหลังๆมานี้คนญี่ปุ่นก็พูดถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวเยอะ และให้ความเห็นส่วนใหญ่ไปในทางลบ อยากทำคอนเทนต์อะไรก็ได้หมด แต่ต้องไม่ไปรบกวนคนอื่น และทำอะไรก็อยากให้คิดเยอะหน่อย ทำในเชิงสร้างสรรค์และส่วนตัวมองว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยไม่โอเค หลังจากถูกกระแสกดดันค่ะไฮโซปิงออกมาชี้แจงว่าสิ่งที่ทำคือส่วนหนึ่งของการแสดง แล้วก็เป็นสิทธิเสรีภาพ การใช้ชีวิตแบบเด็กๆทำให้ตนมีความสุขกับความสุขที่เรียบง่ายมากขึ้น สุดท้ายค่ะไฮโซปิงก็ออกมาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้ และในระหว่างที่พูดน้ำลายก็ไหลออกมาด้วย ตนรู้สึกไม่ดีเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใครอยากจะเกลียดตนตนไม่ว่า แต่ตนก็เป็นคนเหมือนกัน มีคอมเมนต์มาด่าตนเยอะมาก ว่าไม่ว่าตนจะทำคลิปอะไรก็ตาม ตนก็แค่อยากจะทำคลิปตลกให้คนมีรอยยิ้ม แต่คนกลับว่าตนแรงมาก ตนท้อหมดกำลังใจ ทำคลิปแล้วชอบมีคนมาด่า ตนเจอคำพูดไม่ดีรู้สึกไม่ดี จากนี้จะยุติการทำคลิป ตนว่าพอแล้ว แล้วก็ใส่ sound effect ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ท้ายคลิปเนี่ยได้มีการออกมาอธิบาย เป็นเสียงทารกร้องไห้ค่ะ ต่อมานะคะไฮโซปิงค่ะ ก็ได้เผยแพร่คลิปนี้ออกไป พร้อมระบุว่าเปลี่ยนใจยืนยันจะทำช่องต่อ เพื่อคนที่เรารัก แล้วก็คนที่รักเรา คนที่ไม่ชอบเราไม่ต้องมาดูก็ได้ และยังบอกอีกนะคะว่าได้รับกำลังใจจาก FC เนี่ยอย่างล้นหลาม และยืนยันค่ะว่า FC เนี่ยทำท่านอนแผ่ร้องแอ๊ตามอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่านะคะถ้าจะทำคอนเทนต์อะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดค่ะคุณผู้ชม ถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยต้องมาตามแก้ไข แสดงว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนค่ะ ถ้ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจเพิ่มเติม เราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ